Hello everyone, today let's learn how to sketch with Photoshop. สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้จะมาเรียนรู้การสเก็ตภาพด้วย Photoshop กันนะคะ คราวนี้มาเริ่มเรียนรู้กันเลยนะคะ อันนี้ที่เราเห็นตรงนี้นะคะก็คือเป็นภาพ Photoshop นะคะ เราจะมาทำการสเก็ตภาพตรงนี้กันนะคะ วิธีการนะคะเริ่มแรกก็คือ อย่างแรกคือเราจะต้องทำการ เปิดรูปภาพของเรานะคะ ขึ้นมาก่อน ก่อนที่เราจะมาทำการสเก็ตภาพ ก็คือ The first step is to open the finger you want to sketch โอเคนะคะ เราเลือกรูปภาพมาหนึ่งรูปนะคะ ที่เราต้องการจะทำการสเก็ต Kiss Newly thank you so much my friend. โอเค let's go. First step, open the finger you want to sketch. โอเค อันนี้พอเราได้แล้วใช่ไหมคะ ให้เราสังเกตรูปภาพที่เราได้นี้ เวลาที่เราจะเลือกรูปภาพที่เรามาทำการสเก็ตนะคะ แนะนำว่า ให้เลือกภาพที่มีเส้นที่คมชัดนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะ สะดวกเวลาที่เราต้องการใช้งานนะคะ พอเราได้ในส่วนนี้ ให้เราดูด้วยว่าเรามี layer หรือเปล่า ถ้าเกิดเครื่องของเรานะคะ ถ้าไม่มี layer ให้คลิกที่ Windows แล้วเลือก layer จะโชว์ในส่วนอันนี้จะเป็น layer layer นี่ก็เปรียบเสมือนเป็นกระดาษแผ่นหนึ่งนะคะ ที่เวลาที่เราทำการเปิดมาเนี่ยจะปรากฏเป็นชื่อ background ตรงนี้โชว์ให้เราเห็นนะคะ ขั้นตอนถัดมาเนี่ยเราจะต้องทำการ คัดลอก layer นะคะ เราต้องทำการ คัดลอก layer ก็คือ The next step is to drag the image into the create a new layer button นะคะแล้วก็กดแล้วก็ลากมาใส่ที่คำสั่งที่ชื่อว่า create a new layer button ปล่อยไปนะคะ สังเกตนะคะ ตรงนี้เขาจะโชว์ให้เราเห็น เห็นไหมคะ จะโชว์ให้เราเห็นว่าเรามี2 layer นะคะ อันนี้ show this is two layer นะคะ จะเห็นว่าทั้งหมดจะมี2 layer ด้วยกันหลังจากที่เราทำการ คัดลอก layer นะคะ will be a copy layer นะคะ วิธีการนี้นอกจากที่เราเอาเมาส์เนี่ยเราลากแล้วมาใส่ปุ่ม create a new layer แล้วเนี่ย ยังมีอีกวิธีหนึ่งก็เราอาจจะกด Ctrl J ก็ได้ นะคะ ก็คือคำสั่งนี้จะเป็นการ copying a layer can also press Ctrl J to get the same result นะคะ คราวนี้ขั้นตอนถัดมานะคะ หลังจากที่เราได้ รูปนี้มาแล้วใช่ไหมคะ เราจะต้องก่อนที่เราจะทำการสเก็ตภาพ เราจะต้องทำการเปลี่ยนรูปภาพอันนี้ให้เป็นขาวดำนะคะ Next step, change the picture, change to black and white. โอเค ก็คือขั้นตอนการทำนะคะ ก็คือ next to change the image to black and white, press Shift Control U นะคะ ให้ Shift ที่กด Shift Control U ไปนะคะ เราสังเกตนะคะว่าภาพของเราเนี่ยจากสีนะคะ ก็จะกลายเป็นอะไรคะ เป็นขาวดำ สวัสดีคุณโรตีสายไหมนะคะ โอเค thank you so much ค่ะนะคะ ขั้นตอนถัดมาหลังจากที่เราทำการกด Ctrl Shift U ภาพเราจะกลายเป็นขาวดำใช่ไหมคะ ขั้นตอนถัดมาหลังจากนี้นะคะ เราจะต้องทำการคัดลอก layer ขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง วิธีการคัดลอก layer นะคะ ให้เรากด Ctrl J นะคะ เรากด Ctrl J. The next step is to copy the layer again. Press Ctrl J นะคะ สังเกตตอนนี้จะมีทั้งหมด 3 layer ด้วยกัน Notice that there are now three layers in total นะคะ สังเกตนะคะ จะมีทั้งหมด 3 layer ด้วยกัน ถัดมานะคะ เราจะต้องทำการ set the blending mode for the layer ให้เลือกคำสั่ง color dodge นะคะ คำสั่งต่อไปคือ next set the blending mode for the layer, select the color dodge command วิธีการทำนะคะ สังเกตตอนนี้เรามี 3 layer ถัดมานะคะ เราจะต้องทำการคลิกที่ set the blending mode for the layer โอเค Then select color dodge โอเค คลิก color dodge พอเราคลิกที่ color dodge ไปนะคะ ภาพของเราเนี่ย จะกลายเป็นเน้นสีขาวดำนะคะ The image is highlighted in black and white นะคะเราจะโชว์เป็น black and white นะคะถัดมานะคะ ให้เราทำการกด Ctrl I ทุกคนกด Ctrl I ค่ะ โอเคนะคะ อันนี้ don't worry นะคะว่ามันภาพหายไปนะคะ Next, pressing Ctrl I will produce the following result. ภาพจะเหมือนหายไป อันนี้ don't worry นะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ เป็นเรื่องปกติ ขั้นตอนถัดมานะคะ คลิก newly thank you so much my friend นะคะ ถัดมานะคะเราต้องทำการคลิกที่ filter blur และเลือก Gaussian blur คลิกตามเลยนะคะ ให้คลิกที่ filter เสร็จแล้วเลือกคำสั่ง blur และเลือกคำสั่งที่ชื่อว่า Gaussian blur โอเคนะคะ Gaussian blur เสร็จแล้วเขาจะโชว์ให้เราเห็นหน้าจอนี้นะคะ pop up Gaussian blur ขึ้นมา ในส่วนนี้สังเกตภาพจะโชว์เป็นเริ่มเป็นจะโชว์ให้เราเห็นว่าเป็นการสเก็ตภาพขึ้นมาแล้ว ในส่วนนี้นะคะ เราจะต้องเลือก เราจะต้องทำการปรับสังเกตนะคะจะมีส่วนของ radius นะคะ เราต้องทำการปรับ radius เนี่ยตามต้องการ เป็นการปรับลายเส้นสเก็ตนะคะ อันนี้ในส่วนนี้ก็คือ adjust radius as needed to adjust the sketching lines when finished click OK อันนี้เราปรับนะคะ radius นี้เราปรับแล้วเราดูความคมชัด อันนี้จะเหมือนกับเป็นเส้น เหมือนกับว่าเราทำการสเก็ตเห็นไหมคะ เหมือนเราสเก็ตภาพขึ้นมา เรานำเมาส์เลื่อนในส่วนของ radius นะคะเขาจะโชว์เราเห็นเนี่ยค่ะ สมมติเราได้ลักษณะนี้นะคะ เราก็ทำการคลิกที่คำสั่งโอเคนะคะ ในส่วนนี้ภาพก็จะค่อยเป็นรูปเป็นร่างจะโชว์ให้เราเห็นในส่วนของ Sketch Kiss Newly World Thank you so much my friend โอเคนะคะ ถัดมานะคะเราต้องมาทำการเพิ่มรายละเอียดบางอย่างที่หายไป จะเพิ่มรายละเอียดเนี่ยเราโดยใช้คำสั่งที่ชื่อว่า brush tool นะคะ ก็คือ some detail are missing add detail using the brush tool นะคะรตีสายใหม่ thank you so much my friend นะคะ ในส่วนนี้เราต้องมาใช้คำสั่งที่ชื่อว่า brush tool นะคะ นี่ค่ะ คลิกไปที่คำสั่ง brush tool brush tool นี้ก็เปรียบเสมือนเป็นแปรงนะคะ เราจะใช้คำสั่ง brush tool นี้มาเพิ่มรายละเอียดให้กับภาพของเรานะคะเราคลิกที่ brush tool เสร็จแล้ว ขั้นตอนถัดมานะคะ ให้เราเลือก opacity ในส่วนของ opacity ตรงนี้ค่ะ ให้เราปรับอยู่ประมาณสัก15-30%คร่าวๆนะคะ สมมติว่าเอาสัก 26%ก็ได้พอเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะต้องนำมาวาดบนรูปที่ต้องการเพิ่มรายละเอียด After that, draw on the picture that you want to add detail นะคะ แต่วิธีการก่อนที่เราจะลากให้เราสังเกตนะคะ ให้สังเกตว่าในส่วนของ foreground เนี่ยให้เราต้องให้เป็นสีดำ ถ้ายังไม่เป็นสีดำจะต้องกดตัว X ไปนะคะ เพื่อว่าเปลี่ยน foreground ตรงนี้ให้เป็นสีดำ เสร็จแล้วในส่วนของ brush tool เมื่อสักครู่เราเปลี่ยนตรง opacity เป็น 26% เราเมาส์เรานี่ค่ะมาลากตรงเส้นผมเห็นไหมคะเราค่อยๆค่อยๆลากไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะนำมาวาดบนรูปที่ต้องการเพิ่มรายละเอียดก็คือ After that, draw on the picture that you want to add detail นะคะอันนี้ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ เราค่อยๆวาดรายละเอียดไปตรงเส้นผมเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือในส่วนที่รายละเอียดที่มันหายไปใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือเราก็ค่อยๆนำเมาส์ของเรานะคะ ค่อยๆลากไป เหมือนกับเวลาที่เราทำการสเก็ตภาพจริง ๆนะคะว่า พอเราวาดไปแล้วใช่ไหมคะแล้วเราก็มาค่อยมาเก็บรายละเอียด อันนี้ก็คือเป็นส่วนของเส้นผมนะคะ เราก็ค่อยนำเมาส์เราเนี่ยค่ะนะคะ ลากไปแล้วก็ไล่ตามเส้นผมให้หมดเลยนะคะ ในส่วนนี้นะคะเราก็ใช้เวลานิดนึงนะคะ ค่อยๆลากไปตามเส้นผมเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการเพิ่มรายละเอียดแล้วก็ในส่วนของคิ้วก็เช่นกันนะคะนี่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของดวงตาแล้วก็ค่อยๆนะคะพอเมาส์เรากดแล้วก็ค่อยๆลากไปเรื่อยๆ เส้นผมตรงนี้แล้วก็ลากมาให้หมดเลยนะเห็นนะคะ สังเกตนะคะว่าเส้นมันจะค่อยๆชัดขึ้น อันนี้ก็คือเหมือนเราทำการสเก็ตภาพจริงๆ แต่แนะนำว่าเวลาที่เราสเก็ตนะคะ ให้สเก็ตภาพจากบนนะคะ บนลงมาด้านล่างเลยค่ะนะคะ อันนี้ต้องอาศัยความใจเย็นนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆสเก็ตภาพลงมาเรื่อยๆ อันนี้ก็คือเป็นแนวเส้นผมนะคะ แต่ละเส้น เราพอทำเสร็จนะคะ แล้วก็ไล่มาตามเส้นให้หมดนะคะ คือถ้าเกิดเราค่อยๆพิถีพิถันนะคะ ภาพเราก็จะออกมาสวยงามนะคะค่อยๆทำการสเก็ตลงมาเรื่อยๆ ไล่ลงมาให้หมดวิธีนี้จะเป็นการเก็บรายละเอียดนะคะ วิธีนี้จะเป็นการเก็บรายละเอียดนะคะ อาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะโอเคนะคะ จะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งจะต้องเก็บรายละเอียด detail ตรงนี้ค่ะ ให้หมดเลยนะคะ Hello and now Annie, and hello Annie, thank you so much my friend. I am teaching sketch picture. You can see I'm อันนี้นะคะ อันนี้เรากำลังใช้เครื่องมือ brush tool นะคะ ค่อยๆวาดเพิ่มรายละเอียดนะคะ This step will increase the detail of the image. And thank you so much my friend and sketch teacher. You can see, okay. This step will increase the detail of the image นะคะ ลงรายละเอียดให้หมดเลยนะคะ ในส่วนของหูด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ eye นะคะ eye นี้ก็ detail นะคะ ก็ทำการ drawing eye ไป แล้วก็ในส่วนของจมูกเช่นกันนะคะ nose โอเค แล้วก็ในส่วนของ mouth นะคะ detail drawing mouth อันนี้เรากำลังทำการ sketch นะคะ sketch mouth เอาให้หมดเลยนะคะ ในส่วนแล้วก็ในส่วนของโครงหน้าคางในนี้สเก็ตให้หมดนะคะ แล้วก็ในส่วนของเสื้อรายละเอียดคร่าวๆนี่ค่ะ เราสเก็ตให้หมดเลยนะคะ นี่เป็นคร่าวๆ Thank you so much Annie, thank you so much. I am teaching sketch drawing picture. อันนี้ I'm creating detail drawing hair โอเคนะคะ แล้วก็ทำการ จะใช้เวลานิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยๆทำการสเก็ตไปนะคะ This is hair and increase detail chopping. Thank you so much my friend. Welcome to Sketch Teacher นะคะอันนี้เราก็ทำการ create detail the picture นะคะ Have lunch. Thank you so much my friend. Okay, thank you everyone to watching and sketching the picture นะคะ อันนี้ detail hair แล้วก็ detail eye, detail nose อันนี้ก็ detail mouth นี่ โอเค Increase detail นะเราจะต้องค่อยๆทำให้หมดเลยนะคะ เราเก็บรายละเอียดให้หมด ในส่วนนี้ถ้าเราเก็บรายละเอียดได้ดีนะคะ Have lunch. Thank you so much, my friend. Learning sketching picture โอเคนะคะ อันนี้เราก็ทำการสเก็ตให้หมดเลยนะคะ เก็บรายละเอียดให้หมดเลยเห็นไหมคะ สังเกตนะคะ ภาพเราจะเริ่มดูมีมิติขึ้นมาละนี่ก็คือเป็นลักษณะในส่วนของเส้นผมนะคะ โอเคนะคะ หลังจากเราลงรายละเอียดเสร็จ ขั้นตอนถัดมาจะต้องทำการลบพื้นหลัง After completing the detail, the next step will be to remove the background นะคะ หลังจากที่เราทำการ completing the detail finish, next step will be to remove the background นะคะ ขั้นตอนถัดไปเราจะต้องทำการ remove the background นะคะก็โดยการให้เราสังเกตนะคะ ในส่วนของ foreground ตรงนี้ของเราเนี่ยเป็นสีดำอยู่ เราจะต้องทำการกดตัว X ทีหนึ่งนะคะ เราต้องกดตัว X ทีหนึ่งเพื่อเปลี่ยนในส่วนของ set foreground color เนี่ยให้เป็นสีขาวนะคะ Kiss Newly Wall, thank you so much นะคะ เราจะต้องทำการ press X to change the set foreground color to white นะคะ ก็คือเปลี่ยน set foreground color เป็นสีขาวก็โดยการ press X to change the set foreground color to white นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาใช้คำสั่งที่ชื่อว่า brush to แล้วก็ปรับ opacity เป็น 100% นะคะ ก็คือ adjust opacity 100% ในส่วน opacity เนี่ยค่ะ แล้วกดนะคะ แล้วให้เราเลื่อนนะคะ ค่อยๆเลื่อนปัดจนกระทั่งเป็น 100%โอเค opacity 100% adjust opacity 100% ถัดมานะคะ ให้ระบายใส่พื้นหลังก็จะกลายเป็นสีขาว Next, let's paint on the background will become white นะคะ เราก็ต้องทำการนะคะ ก็คือขั้นตอนนี้นะคะ ก็คือลบในส่วนของ background เราจะต้องนำเมาส์เราเนี่ยค่ะ มาลบในส่วนของ background ตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆทำไปในส่วนนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆนำเมาส์เราเนี่ยค่ะทำการ remove background นะคะนะคะ อันนี้เป็น detail remove background แล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะ ในส่วนของ remove background โอเค finish. It is easy to make. You can make it is easy to make the pictures with Photoshop. Sketch with Photoshop. Thank you so much, my friend. This newly walk Hebron. Okay, you can see นะ this picture sketch. This is beautiful. Today I'm finished stream. See you next time. Thank you so much, everyone. This newly Hebron. See you next time. Bye bye. Bye bye, everyone. See you next time. Thank you so much, my friend. I hope this is useful to everyone. Thank you so much, my friend. Bye bye. Bye bye ทุกท่านค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับทุกท่านค่ะ อย่าลืมไปหัดทำนะคะ ไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิดเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณคุณอลิสามากๆค่ะ Welcome to Moddaeng Channel next time. See you next time. Bye bye everyone. Bye bye ทุกท่านค่ะ.